เริ่มแล้วนะครับผมเริ่มเปิดโหวตแล้วนะครับ เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผมสำหรับรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 ที่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าชิงนำนะครับผมเริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับผม สามารถร่วมสนุกร่วมโหวตศิลปินที่คุณชื่นชอบได้ ให้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กโดยใช้คะแนนสะสมการฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กในแอปพลิเคชันลูกทุ่งนะครับผมโดย ใช้คะแนนการฟัง 100 แต้มเท่ากับ 1 โหวตนะครับ1 นาทีฟังเท่ากับ 1 แต้มนะครับผมกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมก็คือปิดโหวตเนาะพี่น้องเนาะสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง iOS ก็โหลดได้หรือว่า Android ก็โหลดได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมพอเปิดโหวตแล้ว แฟนคลับอุ๋งอิ๋ง ทุ่มสุดตัว แห่เข้าไปโหวตนะครับผมแล้วก็มีแฟนคลับอีกหนึ่งท่านบอกว่าโหวตไปแล้ว80,000 กว่าแต้มว่าสันพี่น้องครับ โหวตครั้งละ100 แต้มใช้เวลาเกือบชั่วโมงเพื่อลูกสาวโอ้ ขอชื่นชมแฟนคลับท่านนี้เลยครับพี่น้อง ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับ ผู้ที่มีรายชื่อเสนอเนาะก็จะมี ไรอันนะครับผมน้องไรอันนะครับแล้วก็มี ซัน วงศธรนะครับมีฟอร์ม ชนพิพัฒน์นะครับผมมีนันอนันต์มีลีโออาทิตย์นะครับมีสอนรามน้ำเพชรเนาะมีนุ่นดำดงมีนุกธนดลนะครับผมแล้วก็มีใหม่พัชรี บิวจิตรชริยาเม็กอภิสิทธิ์นะครับแล้วก็มีลำเพลินวงศกร แล้วก็มีอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมีโจยมนินมีแอนอรดีนะครับมีบอยสิริชัย แล้วก็มีไปปายโอริโอมียูกิไหทองคำมีเต้าหยองยุคนเดชครับแล้วก็มีเบียร์พร้อมพงษ์ครับแล้วก็มีตรีชัยนรงค์แอมชนทิชากีตาร์นิพาพรมีเบลพัน นิพาดานะครับเบลนิพาดา แล้วก็มีน้องเพลงพิมรดามีเพชรสทา คทาวุฒิเนาะขออภัยนะครับมีเพชรคทาวุฒิครับมีมินตราอินทิราแล้วก็มีคุณนกพงศกรมีน้องซีแกรมนะครับโตเกียวมิวสิกแล้วก็มีลำไยไหทองคำนะครับมีประมาณ 2 4 6 8 30 ท่านนะครับผมมี 30 ศิลปินเนาะที่มีรายชื่อในการโหวตในครั้งนี้นะครับอ่ะ เปิดโหวตแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวโจ้ดีไซน์สิพาไปโหวตโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วสิพาไปโหวตครับ นี่นะครับแอปพลิเคชันก็จะเป็นหน้าตา ประมาณนี้นะพอกดเข้าไปใช่ไหมกดเข้าไปก็จะเป็นหน้าให้ฟังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะจะชื่อลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับเป็นแอปชื่อว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับกดเข้าไปหน้าที่2ตรงนี้นะครับนี่สิเป็นการโหวตแล้วครับพี่น้องอ่ะ นี่นะครับ คนแรกเนาะก็จะเป็นลำไยไหทองคำ คนที่2ก็จะเป็นฟอร์มชนพิพัฒน์นะครับคนที่3เป็นนุ่นดำดง คนที่4เป็นตรีชัยนรงค์นะครับคนที่5เป็นแอมชนทิชา คนที่6เป็นแอนอรดี คนที่7เป็นนกพงศกรคนที่8เป็นน้องซีแกรม คนที่9เป็นซัน วงศธรนะครับ คนที่10เป็นลีโออาทิตย์11ยูกิไหทองคำ12เบียร์พร้อมพงษ์นะครับ13กีตาร์นิพาพร14ลำเพลินวงศกรนะครับ15เป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง16เป็นเพชรคทาวุฒินะครับ17เป็นนันอนันต์18เป็นบอยสิริชัย19เป็นไรอันนะครับ ไรอันการกาดบัณฑิตเนาะ และคนต่อมานะครับเป็นสอนรามน้ำเพชร นุกธนดล ไปไปโอริโอ มีเต้าหยองยุคนเดช มีเบลนิพาดาครับมีใหม่พัชรี มีบิวจิตรชริยานะครับ มีเม็กอภิสิทธิ์ด้วยครับ โจยมนิน เพลงพิมรดาครับ มีนตราอินทิรานะครับผมอ่ะเข้าโหวตน้องอุ๋งอิงก่อนพี่น้องครับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง นี่นะครับอุ๋งอิงเนาะก็กดเข้าไปโหวตอุ๋งอิงนะครับใช้คะแนนโหวตได้เลยนี่นะ แล้วก็มันจะกดโหวตเลยครั้งละ100คะแนนนี่ แล้วก็ให้ใส่ชื่อด้วยนะชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรอ่ะใส่ก็ได้พี่น้องเลย ชิป โหวตเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ โหวตน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันโหวตได้ต่ออีกไหม โหวตไปแล้วนะหนึ่งครั้งนะ โหวตครั้งที่สอง โหวตได้แล้วโอ้โหวตได้ที่สี่เลยบอก โหวตอีกก็ได้ใช่ไหมโหวตไปเรื่อยเลยเนาะ โหวต ขอบคุณคุณได้ร่วมโหวตศิลปิน ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 ตกลงโหวตอีกพี่น้องครับ กดอยู่นี่แหละเฮ้า โหวต5 6 7 8 9 10กลับไปดูแต้มสิเหลือ150แต้มแล้วยังโหวตอีกครั้งหนึ่งผมโหวตไป9เทื่อแล้วพี่น้องตอนแรกผมมีอยู่ 1,000 แต้มนะครับ ครั้งสุดท้าย กดโหวตกดโหวตปุ๊บปุ๊บเห็นไหมก็เด้งขึ้นมาโหวตเสร็จแล้ว ไปเบิ่งคะแนนบัดนี้นี่เหลือ50คะแนนนะครับแสดงว่ากินคะแนนผมไป 1,000 คะแนนแล้วโหวตให้น้องอิงไปแล้วนะครับเมื่อกี้10 ครั้งก็คือ 1,000 คะแนน แล้วก็อยู่ในกลุ่มบ้านฮักนะครับพี่น้องบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแฟนคลับท่านนี้บอกว่านี่ครับโพสต์นี้นะครับแฟนคลับท่านนี้บอกว่าโหวตไปแล้ว 80,000 กว่าแต้มครับ โหวตครั้งละ100แต้มใช้เวลาเกือบชั่วโมงเพื่อลูกสาว ขอบคุณแทนอีหลานำเด้อครับพี่น้องครับดีใจแทนน้อง ดีใจแทนน้องเปิดโหวตแล้วนะครับเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ครับ สุดยอดเลยครับสุดจริงสุดจริงชื่นชมผมก็โหวตไป500กว่าคะแนนแล้วตามล่าแต้มใหม่ต่อไปครับแต้มนี่เฮากะได้จากการฟังนะครับ เพราะเฮากดเข้าไปในแอปเนาะแอปพลิเคชันหน้าแรกอ่ะเขาจะมีเป็น เนี่ย เป็นเสียง เขาเอ่นว่าวิทยุนะครับ ทุก1 นาทีนะก็จะได้1แต้ม1แต้มคำเป็นเขาเปิดฟังอยู่เบิดมือเขาก็สิได้โอ้ ได้เยอะนะได้แต้มเยอะนะเปิดทิ้งไว้สิล่ะพี่น้องครับเปิดเอาแต้มเนาะ นาทีนี้ต้องยกให้พี่เลยสุดเกิน เพื่อนบอกว่า กดจนนิ้วเกือบล็อกเพื่อลูกสาว ตอนนี้เอาโทรศัพท์ที่ไม่ได้ฟังมาเปิดฟัง24ชั่วโมงเลยครับ สุดยอดผมขอชื่นชมแฟนคลับทันนีอีหลี ฟังไปเรื่อยๆว่าสั่นสิได้แต้มเรื่อยๆครับ พอสิมีเพลงใหม่ฟังเบิร์ดมือสิมีข่าวสารนำเด้ครับพี่น้องอยู่ในแอปเนี่ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะปิดโหวตวันที่20นะครับ20พฤษภาคม แฟนคลับแฟนเพลงอย่าลืมเข้าไปโหลดแอปและเข้าไปโหวตเพื่อให้อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเฮา ได้รางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 นี้มาครองนะครับผม ดีใจ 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 ได้แน่นอนครับ ผมการันตีเลย วินาทีนี้ วินาทีนี้เกินต้าน เกินต้านที่สุดแล้ว อ่ะ โอเคครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กับแวะมาส่งข่าวสาร บอกว่าเปิดโหวตแล้วเด้อ FC แฟนคลับที่กำลังฟังบ่าวโจ้อยู่ อย่าลืมเข้าไปโหวตคะแนนให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ที่แอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผม สามารถโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ พอโหลดมาแม่นบ่ เพิ่นสิให้เฮาลงทะเบียน ลงทะเบียนแล้วก็กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทร แล้วเพิ่นจะมีแต้มให้ 1,000 แต้มเลยนะครับผม เพื่อแลก 1,000 แต้ม แล้วเราก็สามารถเอา 1,000 แต้มเนี่ยไปโหวตได้ 10 ครั้ง เพราะว่าครั้งหนึ่งโหวตได้ 100 แต้มนะครับ โหวตได้ 10 ครั้ง แล้วทีนี้พอแต้มเฮาเบิดแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อ เฮาก็ฟังนะครับ ฟังเนี่ย ฟังในรายการของเพิ่นเนี่ยนะครับผม ที่เพิ่นกำลังจัดรายการอยู่ 1 นาทีก็จะได้ 1 แต้มนะครับ ถ้าฟังทั้งวันเลยเนี่ย 1 ชั่วโมงก็จะมี 60 นาที ใช่ไหม 24 ชั่วโมงมีกี่นาที ฟังไปเลยครับพี่น้อง เอาไปโหวตให้อีหล่า โอเคครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็สิขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ